สวัสดีครับสวีดัสสวัสดีพี่น้องป๊าดคือมาสวยคักสวยแน่แต่ที่เด็ดก็ได้เบิ่งดูบ่ายสองไปตอนนี้
บ่ายสองพอดีเลย
ป๊า ดจะเป็นหยังคันว่าเลขรับบ่ายสองเป็นหยังก็บ่ายสองคักแน่แถว บ่ายสองพอดีคักนี่
สิบสี่นาฬิกาแล้ว
เฝ้าขึ้นมาได้อัดโศกนี่บางนึงนี่ก็ได้เออพอ้ดีห้อยมันสิบ่ายสองแล้วตัวนี้เพิ่นโทรกิ่งกลางมาเฝ้า
ว่าโอ
นั่นมาเลย
อ๋ออยู่ดังอยู่สองเทียผลมั้ง
เออจังว่าห่วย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 วะ ทั้ง มายามนี่เฮ็ดจังไดสิซื้อท่านบัดเนาะ
กะเฮาก็สอบถามคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แล้วว่าคุณคุณพ่อคุณแม่ซื้ออันซื้อท่านบ่คุณแม่ก็
ซื้อท่านบ่ติ
คุณแม่ก็คอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าท่านอยู่ลูกบางคนก็ท่านบางคนก็บ่ท่านจังซี่แหม
จังว่าโอ้ยมันเป็นตะเว้าอยู่บ่คันเพิ่นซื้อบ่ทันนำลางคนมาคอมเมนต์โลดนี่ว่าแต่ลงนี่มาให้เวลาอย่างยามนี่คือบ่ให้หลังออกโลดว่าซั่น
เนาะ อืม
ลางคนน่ะโอ้ยเงินหลายเอาหีบเขียนหีบเขียนมันสิโดนโพดสินี่ความหมาย
ว่าจังซั่นไข่เราบ่บ่ด่าก่อน
เออ ป๊าดเลขคือสวยแท้
เลขหยังนี่ค่ะเลขรับบ่ายสองบ่
สิว่ารับหยังเอาเพิ่นให้มาเพิ่นให้มาจังซี่สิว่ารับอีหยังสิว่ารับบ่ายสองหรือสิว่าอีหยังเอา
จักแล้วเลขลับ
อืมเอาจังซี่ ว่าเลข เลขเอ่อเลขเกือบซื้อบ่ทันว่าซั่น
บ่ล่ะเลขลับหยัง
อืม
เขียนว่าเลขเลิบ
อืมรับติดจรวดเลย
รับติดจรวด
อืมด่วนติดจรวดว่าซั่น เขียนว่าด่วนติดจรวดอืมเอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกำลังเขียนให้ จังว่านี่มึงดูขี้ตมก็ยังติดน้ำขาน้ำแข็งอยู่นี่นี่ข้าย่างน้ำอัดโศก เทิงเฝ้ามาเว้าเลขสู่ฟังกระเทียบพ่อพี่น้อง อันนั้นนะที่ที่จริงแล้วก็บ่ได้มาจากแอดโดยตรงดอกมาจากปู่ที่เพิ่นสิสร้างพญานาคปู่สถานธรรม
จรวดเพียงเดียว
อะไรจรวดเขียนถึงแล้ว
บ่
มาจากปู่สถานธรรมอ่ามีคนมาให้เพิ่นอ่ามาอ่าเอาเลขมาให้อะนะ
ปูสถานถ้ำตาทิพย์เนี่ยปูตาทิพย์จุดสถานถ้ำเนี่ย
เออนี่ล่ะกับปู่ไอ้ ไม่ไม่ต้องทำงานซื้อเลยนะ
อ๋อไม่ต้องทำงานรอซื้อหวยอย่างเดียว
อ่าซื้อหวยอย่างเดียวนะ อ่า กับบอกว่าคำว่าถือเอาเงินขึ้นน่ะล่ะ
อ
นะเพิ่นมาซอยกันสร้างหันก็ได้
ื ม โอ
อันนั้นก็ที่เด็ดคือกันที่แต่ว่าปู่ฐานถ้ำนี่เพิ่นได้มาจาก
้
เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าหนู ไม่มี อะไรจะให้ปู่นะให้ปู่เอาตัวเลขนี่ไปสั่งไปแปลงนะเพิ่นอยากได้หอระฆังเดี๋ยวนี้ครับอยากได้พญานาคเดี๋ยวนี้
อ
เออื
ม
อยากได้พญานาคคู่หนึ่งเพิ่นฝันเห็นพญานาคนั่นเด้ว่าสิมีคนมาซอยสั่ง
โอ
เพิ่นจะคาดการณ์ว่าปู่อันบ่ต้องทำงานซื้อหวยอย่างเดียวนี่สิ
้
สิเป็นผู้มาซอยเฮ็ดซอยสั่งเพราะว่าเพิ่นฝันว่า อาจสิมีคนมาซอยเฮ็ดซอยสั่งว่าซั่นปู่บ่ต้องเดือดร้อนว่าซั่น
อืมไม่ต้อง
เอา กันจังไดก็ได้เอาไปถือว่าเฮาก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นผู้ซื้อซื้อบุญว่าต่อเนาะซื้อโชคซื้อลาภซื้อบุญให้เพิ่นเลขนี่มันสิมีสามตัวอยู่สองหางแล้วก็ สองตัวอยู่สี่หางพี่น้อง สิบ่เฮ็ดคลิปยาวปานใดดินี่สิฟ้าวปล่อยมารับป้าแป๊บดูดิเอามา
เอาจักแปดนาทีซะ
อืม <coughs> มันจังนาทีแล้วนี่ซั่น
สาม
เอา อ่านให้เพิ่นนำแหน่เด้อ
บ่แม่
ฮะ
นมัน
โอ้โอ้ยเนาะ
มันอวยหัวอวยหาง
ก็บ่บอกมันแม่นบ่ล่ะนี่เลขเอา
แม่นบ่สัน
เออเอาถูกต้องถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันครับจะมันด่วนคักด่วนแน่ซะ จักสิถูกบ่ถูกแต่ว่าเจตนาเพิ่นก็คืออยาก อยากเฮ็ดอยากสร้างล่ะอยากได้เฮ็ดอยากได้สร้างล่ะเพิ่นก็เลยเอามาปล่อยแอดก็เลยเป็นปากเป็นเสียงเห็นเป็นปากนกปากกายาวๆต่อกันมา เออมาฝากต้อนพ่อพี่น้องเอาลองเบิ่งดูผู้ใดซื้อทันก็ได้ ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง เอ้าคือบ่เน้น เน้นห้าสามกับหกสามฮะนี่เขียนก่อนวงกลมกัน
เอาบ่ทันได้อ่านให้เพิ่นอยู่ นี่เน้นพร้อมบ่ล่ะนี่
โอ้ยก็เน้นล่ะเนาะเน้นห้าสามกับหกสาม
ปาติโต
เลขสี่หางนี่เพิ่นบอกว่ามาทั้งบนล่าง
นี่ มาบนล่างได้
เออหลายงวดที่ผ่านมามาทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ
เป็นไปได้เพราะแม่นว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนนี่มาได้ทั้งบนล่างโดยส่วนมากเลขที่ที่เขียนให้เนี่ย ล่างงวดมาทั้งบนล่างเลย
เอาคุณพ่อคุณแม่ด่วนติดจรวด บุญพารวยไปตามไม่แล้วค่ะ ประจำงวด สิบหกกคหกแปด สามตัวสองหาง สองตัวสี่หาง เน้นสองหางเท่านั้นเนาะค่ะก็สิมีอยู่ที่ เจ็ดห้าหก สองห้าหนึ่ง สี่เก้า ห้าสาม แปดหก หกสาม เน้นไปที่ ห้าสาม กับ หกสาม ค่ะ แคปไปเด้อนั่นตัวใหญ่ๆคุณพ่อคุณแม่
อืม
ซื้อท่านกะซื้อผู้ใดซื้อบ่ท่านกะ
ซื้อ
ซื้อคือเก่า
อืมซื้อคือเก่า
<laughs> จักสิว่าจังไดเนาะ
ซื้อท่านก็ซื้อซื้อบ่ท่านก็ซื้อเด้อพ่อพี่น้อง
ก็ บางคนว่าโอ้ยเที่ยงแม่ก็ซื้อบ่ทันแล้วลูกเอ้ยเฮ็ดจังไดขอเพิ่นก่อนได้บ่จักมันสิบอก
เพิ่นบ่โทรมาเนี่ยสิไปขอกับไผ
เนาะ
คันเพิ่นบ่โทรมา
เฮาก็สิเขียนให้เองบ่ได้เนาะ
บอกปู่เฮาก็บ่ได้ดิเออ
มันตัวเพิ่นเป็นคนโทรมาเองแหมคุณพ่อคุณแม่
อืมแต่ว่าออมสินออกแล้วที่ตอนนี้
ออมสินออกแล้วเก้าหนึ่งแปดกับสี่เก้าว้าออกแล้ว
อืม อืม บ่
อืม
เอาออกแล้วบ่
ออกแล้วก็ออกได้เหมือนกันนะรัฐบาลน่ะ
โอ้ออกแล้วก็ออกเลยเอ้าบ่เป็นหยัง
เห็นบ่เก้าหนึ่งแปด หกหนึ่งแปดเลขรัฐบาลไทยก็มาออกหกหนึ่งแปดคือกัน
อืมเออเอาบ่เป็นหยัง
เอาแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ สำหรับอันนี้มันพอละสายเด้อคุณพ่อคุณแม่สายบุญพารวยที่ใจบุญเอามาพูดน่ะ
บุญพารวยปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
อันนั้นสายอ่า
อันนี้ด่วนติดจรวดอัน
ด่วนวันออกของบุญพารวยน่ะปล่อยไปแล้ว
อันนั้นรับวันออก
อันนี้ด่วนติดจรวดบัดนี้มีแต่แนวด่วนๆขันมาอยู่กับบุญพารวยแล้วนี่
อืม เร็วพร้อม
เออ
ติดจรวดพุ่นเด้อ
จังน้อยสิติดไอพ่นบัดนี้งวดหน้า
<laughs> แห้งก็จรวด <laughs>
แห้งกว่าจรวดบัดไอพ่นเลยบัดนี้
ไอพ่นแคปไว้ค่ะเอาลงท่านอยู่มีหยังบอกคุณพ่อคุณแม่อีกอีกสองนาที
บ่มีหยังดอก เออบ่มีหยังดอกเออพากันตีเลขหลายๆมันๆมาเฮ็ดบุญนำกันครับ เข้ามาเต็มโตเลยนี่เดี๋ยวตอนนี้ให้ว่าเดินสายถ่ายคลิปเต็มโตแล้วก็คือเหตุผลก็คือผมบ่ได้เฮ็ดบุญโดนอ่าหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดบุญแล้วรู้สึกว่าเป็นมิดมิดมีมีเลขเบอร์กับบ่ใครถือมันบ่ได้ไปนำวัดว่านะ
อืม
เลขเบอร์กับบ่ใครถือ
แม่น
กลับมาเฮ็ดบุญอีกแล้วสิพามีโชคใหญ่อีกแล้วเอ้าเอาสั้นตัวบัดนี้เนาะ
มันตอนนี้หอดแปดอยู่
เออปานใดล่ะเอาซ้ำนี่เปียงคือขี้ข้านเว้าแล้วเก็บคอแล้ว
บ่ข้านละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนวสิถามมันนึงเด้อ
ถามอีหยังอีก
ลงลงไปอัดโศกนะปูซื้อหวยอย่างอันรอซื้อหวยอย่างเดียวนะไม่ต้องทำงานนะเพิ่นบ่ว่าอิหยังแน่บ่
เพิ่นแฮงมั่นใจแฮงเมื่อคืน
หลังจากที่เพิ่นเน้นหาสามมาแล้วเนี่ย
อืมแต่ว่าบ่ทันไปสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นเว้าเป็นบ่รู้เรื่องเป็นเว้าสั้นๆเซินๆน่ะนะครับเรื่องมันมันอยู่ว่าน่ะเลาเว้าน่ะ
หาเว้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้ว
ก็เอาเฒ่าเฮาก็สมมุติเว้าให้ฟังเพิ่นเว้าจั่งซั้นอีหลีดิ
แม่นหนูก็บ่ได้อันนั่นดอกแต่ว่าหางเดียวว่าหนูก็นั่งฟังคือกันเพิ่นว่าเพิ่นเว้าอิหยังวะซื้อเลยซื้อเลยอิหยังหาสามนั่นน่ะ
อืม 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 อืมได้ได้ยินแต่ว่าชื่อเลยน่ะ
อืม
นั่นนี่อืออันนี้หลวงปู่นะอืมอยู่หั่นเฮ็ดจังไดสิรู้เรื่องทั้งสัมภาษณ์ทั้งบ่รู้เรื่องก็ปานนั้นอืม
เอฟ ซี เลยสิว่าหนูหัวหล่อปูมันบ่ได้หัวเนาะ
อืม บ่ล่ะเฮาก็บ่ได้บ่ได้ล้อเลียนเพิ่นนี่เพิ่นเว้าจั่งซั้นอีหลีเนาะอืมเนี่ยเอาไปเลยนะอืมเลขอืมงวดนี้นะอืมเอาไปเลยถูกแน่วันนี้งวดนี้อยู่พ่อปั่นเอาปิดจ้าปิดเอาละที่
เดี๋ยวใกล้แล้วเอาขอบอันให้พร เอฟ ซี แหน่
มาดนี้จังซี่อยู่ว่าให้พรก็ได้
ว่าให้คุณพ่อคุณแม่
เอาจั่งซี้ครับมื้อนี้เนาะผู้ใดสายบุญสายทานอ่าผู้ใดอ่าสายข้อหวยข้อเบอร์วันต่อไปสายบุญบารมีบ่ว่าสิเป็นสายพญานาคเอ่อบ่ว่าสิเป็นสายเฮ็ดสายสร้างบ่พญานาคเฮ็ดหอระฆังเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่อ่า บุญ พารวยมาแล้วสิพาพ่อพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วเอ่อไปกับคลิปบุญ พารวยนี่เอาอย่าไปซีเรียสอ่าเบิ่งไปนำเลขถูกบ่ถูกก็หัวไว้ซังก่อนละมื้อนี้กำลังสิเลขสิออกแล้วก็สิรุ่นเลขสู่เบิ่งมื้อนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะเนาะไลฟ์สดทาง YouTube ทางเพจด้วย
อืม จังไดก็ให้พ่อพี่น้องอ่า เอฟ ซี เฮาสุขูสุคนมีโชคมีชัยอ่ามีวาสนาต่อกันนี่ล่ะหมู่เฮาให้มีโชคมีลาภนำกันเอ่อคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จดังความคิดเจ้าของสุอันสุอย่างบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานเนาะโชคลาภวาสนาสุอันสุแนวเอ่อให้เทวดาอารักษ์ให้แม่นางธรณีเอ่อให้อ่าเทพเทวาซอยหนุนซอยดันซอยพักซอยดันซอยหนุนให้อ่า เอฟ ซี สู้ขู่สุคนกำลังเบิ่งคลิปประสบความสำเร็จมีโชคมีชัยสู่ขู่สุคนเด้อสาธุสวัสดีครับ